สวัสดี นักศึกษากศนเขตหนองจอกที่น่ารักทุกคนนะคะ เรามาเรียนรู้เพิ่มเติม โครงการ จิตอาสาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนกันค่ะ ความหมายของจิตอาสาตามพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ให้ความหมายดังนี้ จิต เป็นคำนามหมายถึงใจ สิ่งที่มีหน้าที่รู้ คิด และนึก อาสา เป็นคำกริยา หมายถึงเสนอตัวเข้ารับทำ ดังนั้น จิตอาสาจึงหมายถึง จิตแห่งการให้ความดีงามทั้งปวง แก่เพื่อนมนุษย์ โดยเต็มใจ สมัครใจ อิ่มใจ ซาบซึ้งใจ ปิติสุข ที่พร้อมจะเสียสละเวลา แรงกาย แรงสติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์ ในการทำกิจกรรมหรือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน และมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น เป็นจิตที่ไม่นิ่งดูดาย เมื่อพบเห็นปัญหาหรือความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นกับผู้คน เป็นจิตที่มีความสุข เมื่อได้ทำความดี และเห็นน้ำตาเปลี่ยนเป็นรอยยิ้ม เป็นจิตที่เปี่ยมด้วยบุญ คือความสงบเยือกเย็น เป็นพลังแห่งความดี อีกทั้งยังช่วยลดอัตตา หรือความเป็นตัวตนของตนเองลงได้ จิตสาธารณะ ราชบัณฑิตยสถานได้ให้ความหมายของจิตสำนึกทางสังคม หรือจิตสำนึกสาธารณะ คือการตระหนักรู้และการคำนึงถึงส่วนรวมร่วมกัน หรือการคำนึงถึงผู้อื่นที่ร่วมสัมพันธ์เป็นกลุ่มเดียวกัน จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ หมายถึงประชาชนทุกหมู่เหล่าทั้งในและต่างประเทศ ที่ร่วมใจสมัครช่วยเหลือผู้อื่น ยอมเสียสละเวลา แรงกาย แรงใจ และสติปัญญาในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์ โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ
จิตอาสาตามพระราโชบาย แบ่งออกเป็นสามประเภท ดังนี้ หนึ่ง จิตอาสาพัฒนา ได้แก่ จิตอาสาพระราชทานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการดำรงชีวิตประจำวัน การประกอบอาชีพ รวมทั้งการสาธารณสุข กิจกรรมอาสาแบ่งตามภาระงานเป็นแปดกลุ่มงานดังนี้ หนึ่ง จิตอาสาพัฒนาชุมชนเข้มแข็ง สอง จิตอาสางานประดิษฐ์และเผยแพร่งานศิลปาชีพ สาม จิตอาสาฝ่ายกิจกรรม การแสดงและนิทรรศการ สี่ จิตอาสาฝ่ายแพทย์และสาธารณสุข ห้า จิตอาสาฝ่ายทะเบียนและข้อมูล หก จิตอาสาฝ่ายส่งเสริมกำลังบำรุงและสนับสนุน เจ็ด จิตอาสาฝ่ายประชาสัมพันธ์ แปด จิตอาสาฝ่ายรักษาความปลอดภัยและจราจร กิจกรรมจิตอาสาตามพระบรมราโชบายประเภทที่สอง จิตอาสาภัยพิบัติ ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อเฝ้าตรวจเตือนและเตรียมการรองรับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นจากธรรมชาติ และเกิดจากสาเหตุอื่นๆที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่โดยรวม และการเข้าช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากภัยพิบัติดังกล่าว เช่น อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย เป็นต้น ประเภทที่สาม จิตอาสาเฉพาะกิจ ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่มีวัตถุประสงค์ให้ปฏิบัติงานพระราชพิธีหรือการรับเสด็จในโอกาสต่างๆ เป็นการใช้กำลังพลจิตอาสาร่วมปฏิบัติกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในการช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มาร่วมงาน รวมทั้งการเตรียมการ การเตรียมสถานที่และฟื้นฟูสถานที่ภายหลัง การปฏิบัติงานในพระราชพิธีและการเสด็จนั้นๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ได้เรียนรู้มาพอสมควรแล้วนะคะ ค่ะครูก็จะมีตัวอย่างกิจกรรมนะคะ ในเอกสารประกอบโครงการให้นักศึกษาได้เรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างกิจกรรมจิตอาสานะคะ เช่น กิจกรรมเนื่องในวันสำคัญทางศาสนานะคะ วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา วันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ นี่คือกิจกรรมที่เรา ได้ไปจัดหรือไปทำกิจกรรมนะคะ เมื่อนักศึกษาได้ไปทำกิจกรรมแล้วนะคะ ก็จะพานักศึกษาไปบันทึกนะคะ ไปบันทึกการจัดกิจกรรมที่ตัวเองได้ไปไปทำนะคะ การปฏิบัติกิจกรรมที่นักศึกษาได้ไปปฏิบัติจิตอาสามาแล้ว แล้วก็ จะต้องมาบันทึกนะคะ จะต้องมาบันทึกในเอกสารประกอบโครงการ ในเล่มเอกสารประกอบโครงการ จะมีให้นักศึกษาได้บันทึกนะคะ ก็จะเป็นครั้ง เป็นครั้งครั้งไป เป็นกิจกรรมไป เป็นวันที่ไปนะคะ นักศึกษาไปทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ เป็น จิตสาธารณะ เป็นจิตอาสา แล้วก็มาบันทึก ในเอกสารประกอบโครงการนะคะ ได้หลายครั้งนะคะ ได้หลายครั้ง คณะครู คณะกรรมการที่พิจารณากิจกรรม ก็จะได้พิจารณากิจกรรมให้กับพวกเรานะคะ กำหนดการส่งงานโครงการ จิตอาสาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ทดสอบก่อนเรียนจะปิดระบบวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ เอกสารประกอบโครงการ ภายในวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ ทดสอบหลังเรียน ปิดระบบวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอให้นักศึกษาปฏิบัติ แล้วก็ส่งงานให้ตรงตามเวลาที่กำหนดเพื่อไม่ให้ตนเอง พลาดโอกาสเสียโอกาสในการทำกิจกรรมนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอให้นักศึกษาจงมีความสุขและสนุกกับการเรียนรู้ แล้วเราจะพบกันใหม่ ในกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ